สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ท่านใดที่ได้ยินเสียงของกระผมชัดเจนรบกวนขอเลข1สักคนละ1ตัวนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับนักลงทุนเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่าครับผม กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Forex Morning Digest ประจำเช้าวันที่ 27 เดือนเมษายนนะครับ กับราคาทองคำที่กำลังมีการไหลลงมาอีกแล้ว ราคาทองคำ ก็ยังคงวิ่งวนเวียนอยู่ในกรอบราคาของเราตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับนักทุนเป็นกรอบที่เราได้ตีไว้ตอนเช้าๆนะครับประมาณ 1,908 กับจุด bottom อยู่ที่ประมาณ 1,896.92 ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับปรับตัวอ่อนค่ากลับลงมาอีกแล้วจากยอดบนเนี่ยประมาณสัก 600 เกือบ700 จุดเลยทีเดียว คุณแล้วทองคำมันจะฟื้นหรือเปล่าครับเนี่ยอย่างนี้เช้านี้เนี่ยเรามาดูกัน ว่าดอลลาร์เป็นยังไงบ้าง Dollar Index ยังอยู่ในช่วงการปรับฐานแต่อยู่ในทิศทางเทรนฝั่งขาขึ้น แม้ว่าจะเกิดเป็นแท่งเทียนสีแดง แต่ก็ไม่ได้สร้างแรงหนุนอะไรให้กับทองคำยิวพันธบัตรอายุ 10 ปี มีการปรับตัวอ่อนค่าลงก่อนหน้าลงไปทำ low ใหม่ที่ประมาณ 2.71 ขออภัยครับใช่ 2.718% แล้วก็มีการ bounce กลับขึ้นมาด้านบน เป็นการสร้างแรงกดดันให้กับทองคำเหมือนกัน แต่ก็จะยังไม่ได้ลงอย่างชัดเจนนะ เพราะว่ายิว 10 ปีเนี่ยยังไม่ได้สูงกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าเลยครับแสดงว่าตัวนี้กดดันทองคำในระยะสั้นๆนี้ ถ้าทองคำจะฟื้นเดี๋ยววัดกันแถวนี้แล้วครับ 1901 1986 จุดเดิมของเมื่อวานนี้เลย การเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street ทรงตัวในช่วงเช้านี้มีการฟื้นตัวเล็กน้อย สะท้อนให้เห็นเลยว่ายังไม่ได้มีการขานรับกับข่าวใหม่ๆอะไรที่เป็นลบๆในช่วงเช้าแต่อย่างใด สกุลเงินบาทปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่อง ขออภัยครับ สกุลเงินดอลลาร์บาท หมายความว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งกว่าบาทนะครับแล้วก็ BTC กับ ETH นักทุนครับ มีคนถามเข้ามาว่าคุณครับแบบนี้นี่คือตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราช้อน buy ได้ไหม ถ้าจะให้ตอบตรงๆ บอกว่าสามารถช้อน buy ได้ แต่ก็คงจะต้องหลอดน้อย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวคริปโตเคอเรนซีนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้แข็งค่าอย่างแท้จริง มันมีการปรับฟื้นตัวตามลักษณะของดัชนีในตลาด Wall Street ดูสิครับ เห็นไหม มีการฟื้นตัวพร้อมกันเลย ถ้าเกิดว่าในช่วงบ่ายๆเย็นๆดัชนีเกิดไม่ยอมฟื้นวันนี้มีการทุบร่วงลงไปอีกแบบนี้แล้วก็ดัชนีไม่ใช่ดัชนีครับตัวของคริปโตเคอเรนซีเองก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงอีกชุดหนึ่งได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ buy มาขอให้นักลงทุนครับเฝ้าระวังกันเอาไว้ก่อนเลยนะ WTI ราคาน้ำมันดิบเป็นอย่างไรกันบ้างทรงตัวแต่สามารถกลับมายืนเหนือ 100 ได้แล้วนะครับทุกสัญญาเลยราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ยืนเหนือ 105 เป็นที่เรียบร้อยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับทุกท่านตัวนี้สร้างแรงหนุนให้กับทองคำได้ไหมคุณสามารถสร้างได้แต่ก็จะยังไม่มากครับเพราะว่าปัจจุบันยังเป็นแท่งเทียนสีแดงอยู่เพียงแค่จะไม่ได้ทำให้ทองคำเนี่ยไหลยาวๆตรงนี้ยังพอ support ให้กับราคาทองคำได้ทีนี้เดี๋ยวผมขอลบแนวก่อนนะ เมื่อเราสรุป สถานะตลาดเบื้องต้นครบแล้วเราจะพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับแล้วก็จะไล่มาจบกันที่ข่าวสารของราคาทองคำเหมือนเดิมเดี๋ยวสักครู่เดียวนะครับ หาก่อนเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง อ่ะเจอแล้วนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวติดลบไป 2.38% S&P 500 ปรับตัวติดลบ 2.81% ในขณะที่ NASDAQ ปรับตัวปิดลบเยอะที่สุดเลยครับ 3.95% ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวร่วงลงกว่า 800 จุดในคืนวันอังคารที่ผ่านมาขณะที่ดัชนี NASDAQ ดิ่งลงกว่า 500 จุดแล้วก็ปิดระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2563 เลยทีเดียวเนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจโลกทั่วไปเนี่ยนะครับผมขออภัยเศรษฐกิจทั่วโลกจะได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนรวมไปถึงการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐและก็การที่จีนเนี่ยใช้มาตรการล็อกดาวน์นะครับผมจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ คุณปีเตอร์นักวิเคราะห์จากบริษัท Brinkley Advisor Group กล่าวว่าความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจโลกยังคงเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นโดยความกังวลเหล่านี้รวมถึงสงครามที่ยืดเยื้อระหว่างรัสเซียและยูเครนซึ่งล่าสุดแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเตือนว่าวิกฤตการณ์ในรัสเซียยูเครนเนี่ยอาจจะบานปลายกลายไปเป็นสงครามนิวเคลียร์ก็เป็นไปได้นอกจากนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมเดือนพฤษภาคมรวมทั้งผลกระทบจากการที่จีนยังคงล็อกดาวน์เมืองเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นศูนย์กลางธุรกิจและก็ล่าสุดเนี่ยมีการปิดกั้นพื้นที่บางส่วนของกรุงปักกิ่งเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวทำให้มีการคาดการณ์ว่าจีนอาจจะล็อกดาวน์กรุงปักกิ่งในไม่ช้านี้นี่คืออีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตาเพราะว่าถ้าจีนประกาศล็อกดาวน์กรุงปักกิ่งเพิ่มเติมเมื่อไหร่แล้วก็มีโอกาสที่จะส่งผลลบต่อตลาดหุ้นได้อีกและจะไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นเพราะว่าราคาน้ำมันดิบเองก็จะโดนเทกระจาดลงไปด้วยเหมือนกันนะครับยังไงอันนี้ต้องบอกกับนักลงทุนให้ระวังหน่อยนะ หมายถึงน้ำมันน่ะเหรอคุณถูกต้องน้ำมันนะครับมันจะมีผลกระทบต่อเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันทีนี้เราไปดูข่าวสารเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปรับตัวดีดขึ้นเหนือระดับ 100 ดอลลาร์ได้อีกครั้งในวันอังคารที่ผ่านมาขานรับกับข่าวจีนประกาศเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยพุ่งเป้าฟื้นฟูภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ครับ สัญญาน้ำมันดิบฟื้นตัวขึ้นหลังจากธนาคารกลางจีนออกแถลงการเมื่อวานนี้ว่าจีนจะเพิ่มมาตรการสนับสนุนเศรษฐกิจโดยมีเป้าหมายที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในทุกช่วงเวลาที่ตลาดได้รับแรงกดดันอย่างหนักจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ซบเซาและผลกระทบจากการที่จีนใช้มาตรการล็อกดาวน์เมืองสำคัญ แถลงการของธนาคารกลางจีนระบุว่าจีนจะใช้นโยบายการเงินที่รัดกุมนะครับเพื่อสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจที่แท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรมและก็ธุรกิจขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขณะเดียวกันจีนจะส่งเสริมการพัฒนาตลาดการเงินให้แข็งแกร่งและก็มีเสถียรภาพและก็ใช้นโยบายการเงินที่มีประสิทธิภาพรวมทั้งสภาพแวดล้อมทางการเงินที่เอื้ออำนวยต่อภาคธุรกิจโดยย้ำว่าจะรักษาสภาพคล่องให้เพียงพอต่อความต้องการนี่คือนะครับสถานการณ์ล่าสุดเลยที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันสรุป น้ำมัน มีปัจจัยหนุนในระยะสั้นๆใช้คำว่าระยะสั้นๆแสดงว่าโอกาสที่จะมีการย่อตัวกลับลงมายังคงมีซึ่งถ้านักลงทุนกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะเซลล์น้ำมันเลยเนี่ยผมรอให้ดูข่าวเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ปักกิ่งก่อนแล้วกันถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์ปักกิ่งเข้ามาเนี่ยน้ำมันเนี่ยน่าจะสามารถ sell ได้ อ้าวแล้วถ้ามันยังไม่มีเข้ามาล่ะคุณถ้ายังไม่มีเข้ามาเนี่ยเทรด2ฝั่งได้นะรอย่อแล้วก็ buy ได้ถ้าเกิดว่าขึ้นไปก็สามารถ sell ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้จะเป็นแนวรับแนวต้านของราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับราคาตอนนี้อยู่กลางๆพอดีเลยเป็นลักษณะอาการกราฟลอยบ่งบอกชัดเจนเลยว่ากำลังทำการปรับฐานตามหลักของเทคนิค US Oil นะครับตัวนี้ทรงตัวเหมือนกันถ้าเป็น Oil Spot ก็ราคาตรงนี้เลยนะครับที่จะฝากกับพี่ๆนักลงทุนเอาไว้นะเอาละครับทีนี้เราไปดูข่าวต่อมากันดีกว่านักลงทุนครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมไหนดูซิรัสเซียยูเครนข่าวว่ายังไงครับล่าสุดอ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูก่อนนะครับอันนี้เป็น ภาพของ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนครับทุกท่านอ่ะเราจะเปิดคลิปวิดีโอไปด้วยนะครับตรงนี้ สถานการณ์ล่าสุดที่มีการรายงานเข้ามานะครับว่ารัสเซียแสดงความกังวลต่อสถานการณ์การลอบวางระเบิดทำลายเสาส่งสัญญาณวิทยุสมัยสหภาพโซเวียตในแคว้นทรานส์นิสเตรียทางตะวันตกเฉียงใต้ของยูเครนที่แยกตัวออกจากมอลโดวาซึ่งรัสเซียประเมินว่าอาจจะมีการโจมตีเป้าหมายทางทหารต่อจากนี้ดานิส ปูชลีนนะครับผู้นำรัฐโดเนตสก์ที่แยกตัวจากยูเครนกล่าวในรายการทอล์กโชว์ออนไลน์ของรัสเซียว่าการปฏิบัติการทางการทหารในขั้นต่อไปของรัสเซียมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากมีการโจมตีเข้ามาในพื้นที่ของรัสเซียใกล้กับชายแดนยูเครนและก็การโจมตีในแคว้นทรานส์นิสเตรียเนี่ยที่แยกตัวจากมอลโดวาครับทางด้านของเลขาธิการ UN นายแอนโทนิโอ กูเตเรสเรียกร้องให้ยูเครนและรัสเซียร่วมกันจัดตั้งระเบียงมนุษยธรรมที่ปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพในการประชุมมอสโกเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา โดยภาพรวมทั้งสองประเทศก็จะยังมีแนวโน้มโจมตีกันอย่างต่อเนื่องแต่จากข่าวดังกล่าวที่เราได้เล่าสู่กันฟังนักลงทุนอันนี้ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันเริ่มมีการโจมตีกันแถวแนวเขตชายแดนรัสเซียแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไปกระทบกระทั่งรัสเซียเนี่ยทำให้เขามองกันว่านะครับเดี๋ยวก่อนนะ สักครู่นะครับถ้าเกิดว่าเขาทำให้ในส่วนของ โอเคครับกลับมาต่อกันครับพอดีเมื่อสักครู่นี้สัญญาณอาจจะขาดหายไปบางส่วนนะครับนักลงทุนสรุปแล้วเนี่ยสถานการณ์คือให้เฝ้าระวังหน่อยแล้วกันเรื่องรัสเซียยูเครนแต่ว่ายังไม่ได้สร้างแรงหนุนอะไรให้กับกราฟราคาทองคำอะไรของเรามากมายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยโดนโจมตีเข้ามาในประเทศแล้วนะมีความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธขนาดใหญ่เลยเนี่ยก็อาจจะมีผลหนุนให้กับราคาทองคำเหมือนกันหลังจากนี้แต่ก็อย่าเพิ่งไปฟังข่าวนี้แล้วคิดว่าจะบายทองคำทองคำจะบินไกลๆนะครับเพราะว่าข่าวดังกล่าวนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นครับนักลงทุนนี่คือสถานการณ์นะครับที่เราอยากจะบอกกับนักลงทุนครับผมอ่ะโอเคครับเมื่อฟังสถานการณ์รัสเซียยูเครนจบแล้วเราไปดูกันต่ออีกว่ามีข่าวเศรษฐกิจอะไรที่กระผมจะต้องรายงานให้นักลงทุนได้ทราบหรือเปล่านะครับผมมาดูกัน ตัวนี้มีข่าวครับนักลงทุนมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของพลังงานมาเดี๋ยวเราเล่าข่าวผู้นี้จบแล้วนะครับเราจะไปปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันเลยครับ ไปดูกันที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับนักลงทุนเกี่ยวข้องกับพลังงาน รัสเซียระงับส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยังโปแลนด์บัลแกเรียหลังจากวิกฤตยูเครนมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นโปแลนด์และก็บัลแกเรียเปิดเผยว่ารัสเซียเนี่ยจะระงับการจัดส่งก๊าซธรรมชาติไปยังโปแลนด์และก็บัลแกเรียนะครับซึ่งเป็น2ประเทศสมาชิกองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตและก็สหภาพยุโรปตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนนี้เป็นต้นไปเลยซึ่งจะทำให้ความขัดแย้งระหว่างชาติตะวันตกและรัสเซียจากผลพวงของประเด็นยูเครนเนี่ยมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในขณะที่ความตึงเครียดในมอลโดวานะครับซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ทวีความตึงเครียดขึ้นเช่นเดียวกัน สำนักข่าวรอยเตอร์เปิดเผยถ้อยแถลงของยูเครนนะครับที่กล่าวหารัสเซียว่าจงใจขู่กรรโชกยุโรปแล้วก็พยายามลากมอลโดวาเข้ามาร่วมวงความขัดแย้งในครั้งนี้หลังเจ้าหน้าที่ในภูมิภาคทรานนิสเตรียของมอลโดวาเนี่ยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียระบุว่าพวกเขาถูกเล็งเป้าหมายในการโจมตีหลายระลอก บริษัท PGNiG นะครับของรัฐบาลโปแลนด์ระบุว่ารัสเซียเนี่ยจะดำเนินการระงับการจัดส่งก๊าซธรรมชาติจากบริษัทก๊าซพรอมยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียผ่านทางยูเครนและก็เบลารุสตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาของวันนี้ตามเวลาประเทศไทยแต่โปแลนด์ยังเปิดเผยว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องระบายก๊าซธรรมชาติสำรองออกมาใช้ เนื่องจากมีก๊าซธรรมชาติที่กักตุนเอาไว้ใช้งานถึง 76% สำหรับโปแลนด์นั้นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศยุโรปที่พยายามใช้มาตรการคว่ำบาตรที่รุนแรงที่สุดต่อรัสเซียฐานรุกรานยูเครนก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็ได้กำหนดให้ประเทศที่ไม่เป็นมิตรชำระค่านำเข้าก๊าซธรรมชาติด้วยสกุลเงินรูเบิลแต่จนถึงขณะนี้มีผู้ซื้อเพียงไม่กี่รายเท่านั้นนะครับที่ยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าวทางด้านของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนระบุในวันอังคารนะครับว่าเป้าหมายสูงสุดของผู้นำรัสเซียเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การยึดดินแดนยูเครนเท่านั้นแต่ว่าเป็นการสร้างความแตกแยกในพื้นที่ตอนกลางและก็ตะวันออกของยุโรปทั้งหมดและก็ทำลายประชาธิปไตยโลกครับผมนี่คือข่าวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับแล้วก็มาดูข่าวนี้นักลงทุนครับที่บางคนยังไม่ทันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียกล่าวว่าความเสี่ยงในการเกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมีสูงมากเลยแล้วก็ประเทศต่างๆไม่ควรประเมินความเสี่ยงนี้ต่ำเกินไปขณะนี้มีความเสี่ยงในการเกิดสงครามนิวเคลียร์สูงมากจริงๆโดยความเสี่ยงนี้ถือเป็นเรื่องจริงจังโดยเราเนี่ยไม่สามารถประเมินความเสี่ยงนี้ต่ำเกินไปนายลาฟรอฟได้กล่าวเอาไว้นะครับกับสื่อของทางรัสเซียก่อนหน้านี้ครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้สั่งการให้กองกำลังนิวเคลียร์ของรัสเซียเตรียมพร้อมในระดับสูงสุดหลังจากที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้ส่งสัญญาณแข็งกร้าวในการตอบโต้รัสเซียหลังจากที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับนักลงทุน ประมาณนี้ครับทุกท่านสำหรับข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของเรานะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูการตีแนวรับแนวต้านกันดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้นักทุนยังไม่ได้ขอกันเลยยังไงรบกวนพี่ๆหน่อยได้ไหมครับประมาณ500ท่านละขอสักคนละ1ไลค์คนละ1แชร์กดหัวใจกดไลค์กันรัวๆได้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะถึง500ไลค์หรือเปล่านะครับยังไงต้องพึ่งพี่ๆหน่อยแล้วล่ะขออนุญาตทักทายสมาชิกนิดเดียวครับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปประเด็นตรงนี้กันเลยไม่ให้เสียเวลาครับสวัสดีพี่เอมี่พี่มิ้นพี่อัจฉริยพักพี่วนิดาพี่ชาญชัยขอบคุณมากครับกำลังรอเลยพี่พงษ์นครพี่อุมาพรขอบคุณครับพี่ปริศนาพี่เอิร์ธพี่แปดพี่อ้นสวัสดีพี่จอยครับพี่วิชัยพี่กายสิทธิ์พี่ประภัยสวัสดีครับพี่ริน สวัสดีตอนสายๆกับครูเปามาพร้อมกับอาการทรงๆของขาบายหลังออกจาก ICU เมื่อวานนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวดอยทุกท่านค่ะโอเคเลยครับขอบคุณมากสวัสดีครับพี่เปียขอบคุณสำหรับเลขหนึ่งด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ติ๋วครับพี่นางมาน้อยพี่รัชรินสวัสดีครับพี่ภูวศินขอบคุณครับพี่ชนพัฒน์สอนสวัสดีครับพี่สุวรรณีขอได้รับต้านทองได้เดี๋ยวเราตีให้เลยนะครับพี่ศิรดาสวัสดีครับพี่อ้อมพี่ไพรัตน์พี่ศิรดาบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณครับพี่กุ๊กไก่ สวัสดีครับพี่พรระวีพี่ทรงวุฒิพี่คนเดิมพี่ตั้มขอบคุณมากครับนักทุน500ท่านละมารัวๆเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์มาเลยถ้าใครช่วยได้นะครับวันนี้เรายังไม่ได้ขอกันเลยมาเรามาตีในส่วนของแนวรับแนวต้านกันดีกว่านะครับจะสังเกตเห็นชัดเจนว่าราคาทองคำไม่สามารถผ่านจุดบังคับเทรนขาลงไปได้ที่แถวแถวระดับราคา 1,906 907 แถวนี้มีการปรับตัวย่อลงมาก่อนเลยนะครับและแบบนี้ยังไงเหรอคุณเนี่ยทองมันจะยังมีโอกาสในการลุ้นขึ้นต่อได้อีกหรือเปล่าหรือว่ามันจะไหลลงต่อแล้วบางคนเกิดความกังวลใจเข้ามานะครับเราก็จะบอกกับนักลงทุนเลยว่าถ้าตราบใดก็ตามที่ทองคำยังไม่ผ่านแนวต้านขออภัยแนวรับตรงนี้ยังมีโอกาสลุ้นในการกลับตัวขึ้นได้เพราะว่าตอนนี้บอกไว้เลยว่ามันเป็นช่วงรอยต่อมากๆคำว่ารอยต่อนี่หมายถึงอะไรเหรอคุณครับรอยต่อเนี่ยหมายความว่าเป็นรอยต่อที่จะกลับเข้ากำลังขาบายกับรอยต่อที่จะกลับเข้ากำลังฝั่งขาเซลล์นั่นเองนะครับตรงนี้จริงๆครับนักลงทุนที่เราจะต้องลุ้นกันแถวไหนคุณเนี่ยครับมันมีเหลือแนวรับตรงนี้อีกแค่ตัวเดียวละแล้วก็ มีแนวตรงนี้ นี่ถ้ากลับไปยืนได้ก็แปลว่าหน้าบายมีโอกาสจะเริ่มฟื้นเหมือนกันแต่ตอนนี้ถามว่ามีความเสี่ยงไหมคุณมีความเสี่ยงขาอะไรครับความเสี่ยงสำหรับฝั่งขาบายนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ทองคำมันเริ่มไหลลงมาแล้วจริงๆถ้าเราจะลุ้นทองฟื้นเนี่ยเขาไม่ควรจะหลุด 1901.48 นะครับนี่ถ้ามันหลุดลงมาได้เดี๋ยวมันก็จะเหลือแค่แนวรับเดียวแล้วถ้าเกิดว่าหลุดจากตรงนี้ไปได้ก็เท่ากับว่าอะไรครับเท่ากับว่าทองคำเนี่ยจะมีโอกาสสูงมากเลยที่จะกลับไปทดสอบกับบริเวณโลเก่าก่อนหน้าครับทุกท่านเพราะว่าเขาหลุดระดับราคา 1,900 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ นี่คือแนวที่ผมจะให้กับพี่ๆนักลงทุนเอาไว้นะครับซึ่งถ้าเป็นแนวสูงสุดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขอหาเผื่อไว้ก่อนนะแนวต้านที่2เผื่อมีเหตุการณ์ผิดพลาดทองคำกระโดดขึ้นไปเราจะให้นักลงทุนไว้ที่แนวตรง อ่ะเจอแล้วโอเคตรงนี้ นี่เลยครับตัวนี้จะเป็นโซนแนวต้านสำคัญที่สุดของทองคำในวันนี้ถ้าหลุดไปได้น่าจะมีปัญหาแล้วเหมือนกันปัญหาของอะไรล่ะคุณปัญหาของหน้า อะไรนะปัญหาของหน้าเซลล์นั่นแหละถ้าเกิดว่าหลุดด้านบนได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ถือกำไรฝั่งขา sell มาก็ขอให้นักทุนถือกันต่อไปครับและใครก็ตามที่ถือไม้ buy มาอยู่นักทุนบอกไว้ก่อนเลยว่ากำไรของนักทุนเนี่ยจะเริ่มหดหายแล้วนะอาจจะต้องพิจารณาในการแบ่งปิดเก็บบางส่วนแล้วเพราะว่าตอนนี้มันไหลลงมาต่ำกว่า 1901 แต่บางคนบอกว่าคุณผมรอดูอีกชั่วโมงหนึ่งได้ไหมได้ถ้าเกิดว่าแท่งนี้ปิดต่ำกว่า 1901 ก็รอดูอีกสักชั่วโมงหนึ่งว่าในแท่งเทียนถัดไปเนี่ยเขาจะลงมา test 1897 ไหมถ้าอีกแท่งหนึ่งลงมา test 1897 นั่นแปลว่าเริ่มมีความเสี่ยงสูงมากแต่ถ้าเกิดอีกแท่งเทียนหนึ่งใจดีใจดีครับสามารถไปปิดราคาเหนือ 1901 ก็แปลว่าคนที่ทำการ buy มาตั้งแต่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับผมรวมไปถึงอาจจะเป็นแถวนี้ก็ได้แถวไหนก็ดีครับยังสามารถลุ้นได้ถ้าทองคำกลับไปยืนเหนือ 1,800 เอาขออภัย 1,901 อีกครั้งหนึ่ง สรุปก็คือโซนแนวรับสำคัญนี่ผมอยู่ตรงไหนเนี่ยคุณสำหรับหน้า buy เนี่ยนี่เลยโซนนี้จะสังเกตเห็นเลยครับว่าทองคำเนี่ยเข้ามาในกรอบแล้วนะครับแปลว่าขา buy เนี่ยมีความเสี่ยง แล้วขา buy จะลุ้นได้ไกลไหมคุณต้องลุ้นไกลๆเลยล่ะจนทะลุเนี่ยครับ1906 1913 ถ้าทะลุตรงนี้ได้แปลว่าหน้า buy ถึงจะเริ่มกลับมาทีนี้เรามาสรุปประเด็นกันเลยครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งขา buy ขา buy คนที่ buy ระยะยาวๆมาอันนี้เราแจ้งแล้วนะครับไม่ใช่สัญญาณที่แบบว่าจะต้องมาเฝ้าดูแล้วเราแจ้งว่าอาจจะต้องพิจารณาในการปิดเก็บทำกำไรบางส่วนแล้วล่ะไม่งั้นคือไม่ต้องบางส่วนคือควรจะปิดเก็บทั้งหมดเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยถ้ามันหลุด1890มันไหลถึง1880ได้เลยนะครับยังไงทุกท่านต้องระวังด้วยกับคนที่ buy เพิ่ง buy มาอาจจะ buy มาเมื่อช่วงของวันจันทร์ก็ได้นะครับอย่างนี้ยังไงดีครับคุณครับทองถือต่อได้ไหมสามารถถือได้แต่ว่าจะต้องเป็นการถือที่เฝ้าระวังนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่าทองคำยังมีโอกาสในการไหลลงต่ออยู่นั่งดูตรงนี้ดีๆครับ อย่างที่ผมบอกมันมีวิธีการสังเกตดูว่าอีกประมาณ7นาทีเนี่ยจะเปลี่ยนแท่งเทียนเมื่อแท่งเทียนตอน 10 โมงถึง 11 โมงเกิดขึ้นให้เราดูซิว่าแท่งเทียนนั้นเนี่ยมันจะลงต่อไป test 1897 ไหมถ้า test 1897 ได้คนที่ buy มาบริเวณแถวนี้เนี่ยแนะนำนะครับว่าปิดเก็บกำไรบางส่วนก่อนดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าอีกแท่งหนึ่งใจดีใจดีสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1901.43 ตรงนี้ได้นั่นก็แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่ buy มาตั้งแต่ด้านล่างยังสามารถถือต่อได้เพราะว่าทองคำจะกลับมาวิ่งอยู่ในกรอบราคาตรงนี้คือเอาง่ายๆตีเป็นตัวเลขกลมๆถ้าทองยืนเหนือ 1,900 ได้คนที่ buy มาลึกๆเนี่ยยังสามารถถือต่อได้แค่นี้จริงๆแต่ถามว่าถือต่อและปลอดภัยไหมคำตอบคือไม่อยู่แล้วถ้าจะปลอดภัยได้เนี่ยทองคำจะต้องวิ่งวนเวียนอยู่โซนบนอย่างเดียวเลยครับถ้าทองคำเนี่ยวิ่งวนเวียนอยู่โซนแถวนี้นั่นแปลว่านักลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะปลอดภัยแล้วนะครับผมพอจะเข้าใจใช่ไหมครับอันนี้อะไรฮะ UV สูง เดี๋ยวนะ อ๋อโอเคครับ ระวังนะครับอันนี้คือฝั่งขา buy นะพี่ๆนะเพราะฉะนั้นถ้าขา buy เข้าใจตรงกันขอเลข1คนละ1ตัวครับนักทุน สรุปคือมีความเสี่ยงใช่ไหมคุณขา buy ถูกต้องยังมีความเสี่ยงครับสำหรับฝั่งขา buy แล้วความเสี่ยงนี้มันจะหายไปเมื่อไหร่นะครับ ความเสี่ยงนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อทองคำเนี่ยอยู่ในกล่อง1906กับ1913ตรงนี้ถ้าเกิดกลับมายืนตรงนี้ได้หน้า buy จะเริ่มสบายใจได้ในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ จบกับฝั่งขา buy ทีนี้เรามาดูฝั่งขา sell ครับทุกท่านฝั่งขา sell บอกว่าอะไรฝั่งขา sell คือคนที่ sell มาตั้งแต่ยอดบนเลยหรือจะ sell ตรงไหนก็ตามแต่ที่สูงกว่า 1913 นักลงทุนจะต้องถามว่าคุณพี่กำไรอยู่เนี่ยปิดเลยดีไหมหรือว่ายังสามารถ run ต่อได้คำตอบคือยังสามารถ run ต่อได้ไม่ต้องรีบปิดครับกรณีเดียวที่นักลงทุนจะแบ่งปิดทำกำไรคืออะไรกรณีที่ทองคำสามารถย้อนกลับขึ้นไปสูงกว่า 1906 1913 เท่านั้นถ้าเกิดว่าทองย้อนกลับขึ้นมาแถวนี้ได้นั่นแหละคนที่ sell มาอาจจะไม่ได้ไกลมากก็อาจจะต้องพิจารณาในการปิดเก็บทำกำไรบางส่วนครับผม แต่ถ้าทองคำกลับมายืน 1913 มันไม่ได้แปลว่าเขากลับมาเป็นหน้า buy นะฮะการจะกลับไปเป็นหน้า buy ได้เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นสูงเลยครับ 1,930 1,940 แบบนั้นแหละถึงมีโอกาสจะกลับไปเป็นหน้า buy ได้ แค่นี้สั้นๆ หน้า sell ถือต่อได้ คุณผมเพิ่งจะ sell มาเมื่อเช้านี้เองอะทำยังไงดีครับเนี่ยถือต่อดีไหมยังสามารถถือต่อได้ แต่คนที่ sell มาแถวนี้ประมาณสัก 1905 1906 ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเหมือนเดิม ถามว่าเฝ้าระวังอะไรเหรอครับ เฝ้าระวังว่าทองคำเนี่ยถ้ามันไม่หลุด 1897 มันยังมีโอกาสในการดีดกลับที่ประมาณ 1901 ได้ แล้วถ้ามันยืนเหนือ 1,900 แปลว่าคนที่เพิ่ง sell มาตั้งแต่เมื่อเช้านี้เนี่ยแบ่งปิดเก็บเป็นบางส่วนก่อนนะครับ แค่นั้นเอง คุณครับพี่ sell เหมือนกันนะแต่ว่าพี่ติด sell อยู่ที่ด้านล่างเลยยังมีลุ้นไหมคะเนี่ยติด sell มาตั้งแต่วันก่อนแล้วล่ะค่ะคำตอบคือก็ลุ้นได้ อันนี้เราคุยกันแต่เมื่อคืนแล้วว่าหน้า sell เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับนักลงทุน ถ้าเกิดว่านักลงทุนยังติดลบอยู่นะ มีอย่างเดียวเลยที่นักลงทุนจะต้องเริ่มพิจารณาในการ SL คืออะไร คือตอนที่ทองคำเนี่ยขึ้นไปจนถึง 1,913 แล้วทะลุนั่นแหละ นักลงทุนถึงจะต้องเริ่มวิตก แต่ถ้ามันยังขึ้นไม่ถึง 1913 แค่ 1906 เนี่ยยังผ่านไม่ได้เลย ต่อให้นักลงทุนติด sell อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัว จบครับแค่นั้นเลยอ๋อสรุปคือยังไม่ต้อง SL ใช่ไหมคะยังไม่ต้องนะครับ การ SL ของนักลงทุนเนี่ยจะกลับเข้ามาในวิธีการเทรดก็ต่อเมื่อทองทะลุ 1913 ไปสำหรับคนที่ sell เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหลับหูหลับตา sell อะไรก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ จนกว่าทองจะสามารถพุ่งทะยานทะลุ 1913 ได้นั่นแหละความน่ากลัวถึงจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดยังวิ่งวนเวียนแถวนี้ต่อให้ sell ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความน่ากลัวแต่อย่างใด แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพยายามไป sell ต่ำมากมายนะครับราคายังไงมันก็อาจจะมีการ rebound กลับได้อยู่แล้ว เพราะเราจะสังเกตเห็นเลยนะว่าทองคำเนี่ยมีการไหลลงมา แต่ถ้าเราไปสังเกตดูยิว10 ปีกับดอลลาร์แล้วจริงๆเนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้เป็นอย่างไรครับ เราพาทุกท่านกลับไปดู Dollar Index นะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นจริง แต่ก็ยังไม่ได้สูงทำ high ใหม่นะ ตัวนี้สามารถกดดันทองคำได้จริงอยู่ ส่วนยิวพันธบัตรอายุ 10 ปีครับ มีการขยับปรับตัวสูงขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้สูงกว่าบริเวณ high เก่าก่อนหน้า นั่นหมายความว่าการขึ้นมาตรงนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะย่อได้ทุกเมื่อ และถ้าเกิดว่ายิวกับดอลลาร์ย่อทำการปรับฐานทองคำเนี่ยโอกาสที่จะมีการ bounce กลับขึ้นมายืนเหนือ 1901 มันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเช่นเดียวกัน สรุปนี่คือกำลังฝั่งไหนเยอะกว่าเนี่ยครับคุณผมเห็นคุณพูดวนไปเวียนมานะอ่ะถ้าให้เทียบเป็น 100%กำลังขา sell เนี่ยเป็นต่อแน่นอนอยู่แล้ว แต่มันจะยังไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น เป็นต่อแค่ประมาณสัก 65 ต่อ 35%แค่นี้เอง ก็คือฝั่ง buy ยังมีโอกาสลุ้นในการ rebound แล้วราคาตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 1,898.8 มันห่างกันไม่ไกลครับกับ 1901 เนี่ย มันสามารถที่จะ rebound แป๊บเดียวก็สามารถกลับมายืนได้ ยังไงเฝ้าระวังเอาไว้แค่นั้นเอง นี่คือในส่วนของฝั่ง sell นะครับนักลงทุนครับ ใครที่เข้าใจตรงกันสำหรับฝั่งขา sell ขอเลข 2 รัวๆ คนละ 1 ตัวนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ภูครับพี่วนิดาบอกว่าไม้ buy ติดอยู่ที่ประมาณ 1908 09 อยากเข้าเพิ่มแต่ว่ากลัวไม่ดี <laughs> ฮ่านะครับพี่วนิดาพิมพ์มาเดี๋ยวพี่วนิดารอดูแถวนี้ก่อนนะ1897 กับ 1890 ครับเพราะว่าถ้าเกิดหลุดไปได้เนี่ยก็ต้องบอกกับพี่วนิดาเลยนะครับว่าโอกาสที่จะไหลลงไปทำโลลึกๆอยู่ที่ประมาณ1874จะมีสูงมากแต่การที่คุณจะลงไปถึง1874ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะคือมันจะต้องมีพละกำลังขา sell เข้ามามหาศาลยิวพุ่งทะยานดอลลาร์ทำ high ใหม่ต่อเนื่องจะต้องมีข่าวก่อนครับถึงจะลงไปถึงตรงนั้นได้ อ๋อสรุปก็คือว่าถ้าพี่จะ sell ตอนนี้ไม่ควรใช่ไหมถ้า sell ต่ำๆไม่แนะนำต่อให้หน้า sell เป็นต่อควรจะรอเด้งให้มันใกล้กับ1906 1913มากที่สุดนะครับแค่นั้นเองโอเคครับผมขอบคุณสำหรับเลข1เลข2ด้วยนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากลากันไปแล้วนะครับพี่ๆทั้งจุดครับเป็นช่วงเวลา 10 นาฬิกาพอดีเลย1994มีว่าโอ้โหนะครับเดี๋ยวก่อนนะ1894ไหมพี่ธนากรถ้าบอกว่า1994นี่เกือบ 2,000 นี่ยากครับยังขึ้นไม่ได้นะ buy ดีไหมคะถ้านักลงทุนจะ buy เนี่ยมันก็มีโซนเนี้ยละโซนแรกเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะไปตกที่1890ก็คือ low เก่าแล้วก็ตรงประมาณ1874เลยครับเป็น low ใหม่ลึกๆเลยแถวนี้นะพี่ชมพู่บอกว่า buy ดีไหมถ้า buy เนี่ยหลอดน้อยได้แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่ามันเป็นการ buy วัดดวงเพราะว่ากำลังขา sell เนี่ยมันยังมีความได้เปรียบมากกว่าพูดง่ายๆเลยคือสูงกว่านั่นเอง ประมาณนี้ครับที่จะบอกกับนักลงทุนเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามครับรอลุ้นกันดีๆนะ 1,901 จะยืนได้ไหมถ้ากลับมายืนได้หน้า buy ก็กลับมามีลุ้นได้เลยแต่ถ้ายังต่ำกว่าเปลี่ยนแท่งแล้วเอาละแท่งนี้เป็นแท่งชี้ชะตาเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะกลับขึ้นไปเนี่ยไม่มีแท่งเทียนอื่นแล้วนะทองคำจะต้องกลับในแท่ง 10 โมง 11 โมงเนี่ยแหละยืนเหนือ 1,901 ด้วยนะครับตอนปิดแต่ถ้าเกิดว่าแท่งนี้ไหลลงสีแดงอีกรอบนึงหลุด 1897 ทำโลใหม่ที่ลึกกว่าโลตรงนี้โลตรงนี้แสดงว่าชัดเลยนะครับทองคำอยากจะกลับเข้าสู่โลเก่าความเสี่ยงก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะสำหรับฝั่งขาบายคือจริงๆความเสี่ยงไม่เคยจากหายไปไหนยังคงมีอย่างต่อเนื่องตรงนี้ฝากนักลงทุนไว้พิจารณาด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับทุกท่านสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณมากเลย